สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เพจสาระดีๆ ขอรายงานการจราจรบริเวณถนนรัชดาภิเษกขาเข้าและขาออกนะคะ ช่วงสี่แยกรัชโยธินค่ะ วันนี้วันที่สองเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้รถติดนะคะ รถเยอะมากค่ะ จากสี่แยกรัชโยธินมุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูลใช้เวลาถึง สิบเอ็ด นาทีนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้น่าจะเป็นฝนตกมากกว่ารถก็เลยติด คือปกติแล้วช่วงนี้รถจะไม่ค่อยค่ะ วิ่งได้น้อยมาก ถนนโล่งเลย ค่ะ ขอแจ้งยอดผู้ที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมนะคะ วันนี้มียอดผู้ติดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ ทางเพจสาระดีๆ ขอแสดงความห่วงใย คนไทยทุกท่านนะคะ ขอให้เซฟ ขอให้กักตัวเองนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าถนนรัชดาขาออกมุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูล รถเยอะค่ะ ติดตั้งแต่แยกประชานุกูลมาจนถึง สี่แยกรัชโยธินเลยนะคะ เย็นนี้ ค่ะ จะเห็นว่ารัชดาภิเษกขาออกนะคะ จากสี่แยกรัชโยธินมุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูล รถจะติดอยู่บนช่วงสะพานข้ามแยกรัชวิภาค่ะ หางแถวนะคะ ก็อยู่จนถึงสี่แยกรัชโยธินค่ะ รถชะลอตัววิ่งได้ช้ามาก นี่ค่ะ ขาเข้านะคะ สี่แยกรัชโยธินค่ะ รถลงอุโมงค์ไม่ค่อยเยอะ แต่ส่วนรถที่เลี้ยวซ้ายไปสี่แยกเกษตรนะคะ เส้นพหลโยธิน หางแถวจะอยู่ที่บริเวณปากอุโมงค์ค่ะ รถค่อนข้างติดนะคะ ถนนพหลโยธินค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่ประกาศล็อกดาวน์มานี่ก็จะมีวันนี้แหละค่ะ ที่รถติดค่อนข้างเยอะมากเลย ในช่วงของรัชดาขาออกค่ะ ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นถนนรัชดาขาออกนะคะ จากสี่แยกรัชโยธิน มุ่งหน้าแยกประชาชื่นประชานุกูล จะเห็นว่ารถค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ชะลอตัว รถจะติดมาตั้งแต่สี่แยกประชาชื่นประชานุกูลแล้วนะคะ ตรงนี้รถหนาแน่นมากค่ะ ค่ะ ที่มองเห็นนี่นั่นก็คือสะพานข้ามแยกรัชวิภานะคะ รถติดบนสะพานเคลื่อนตัวได้ช้ามากค่ะ ทางเพจสาระดีดีจะนำเสนอการจราจรถนนรัชดา ช่วงสี่แยกรัชโยธิน สะพานข้ามแยกรัชวิภา จนถึงแยกประชาชื่นประชานุกูลทุกวันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไป กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ